สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอาย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญกับน้องอายนะคะนำรถตัวใหม่ป้ายแดงนะคะ All New นะคะ มาให้ลูกค้าเสิร์ฟลูกค้าถึงที่นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องแจ้งนิดนึงว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เปิดในนามบริษัทนะคะ มา ยี่สิบ ปี แล้วก็ของเราอยู่กาญจนาภิเษกนะคะ
ค่ะ
น้องอายคะของเรามีรถเยอะไหมคะในโชว์รูมของเราบอกลูกค้าเราหน่อยค่ะ
มีถึง หกร้อย คันเลยค่ะ
โอ้โห มีให้เลือกถึงหกร้อยคัน
ค่ะ
มีทุกรุ่น
ค่ะ
มีทุกรุ่น มีทุกแบรนด์เลยนะคะ โทรศัพท์พี่ขวัญก็ดังไม่หยุดนะคะ อ่ะ มีทุกรุ่น มีทุกแบรนด์ มีทุกค่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Sport ไม่ว่าจะเป็นรถตู้เย็นนะคะ
ค่ะ
มีรถเก๋ง มี บี เอ็ม มีเอ่อ Eco Car มีรถตู้ มีหลายอย่างให้ลูกค้าเลือกมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดที่จับตามองอยู่ อยากให้ตากล้องซูมให้ดูเลยว่าตอนนี้เราอยู่กับรถอะไรนะคะ แฟนคลับหลายๆท่าน แฟนคลับหลายๆคนนะคะ กำลังมองหาอยู่ ลองซูมไกลๆกว้างๆให้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ น้องอาย สวยไหมคะรุ่นนี้
สวยค่ะ
สวยมากน้องอายบอกลูกค้าเราหน่อยว่าคันนี้รุ่นอะไร
<chuckles> อันนี้ Toyota Commuter นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เครื่อง สองจุดแปด ออโต้ค่ะมาในราคา
โอ้โห
หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ
ออกป้ายแดงหนึ่งล้านสามแสนบาท วันนี้เหลือแค่
หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ
รถป้ายแดงเลยนะน้องอายนะนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้อ่าเป็นชื่อของใครนะคะ ท่านที่ซื้อคนแรกก็จะเป็นชื่อเขาเลยนะคะ ก็เปรียบเสมือนป้ายแดงนั่นแหละนะคะ ลูกค้านะคะ ดูกระจังหน้าโฉมหน้าของเขานะคะ ข้อลูกค้าที่มองหารถอ่อ All New หน้ายาวอยู่คือเขาต้องการนั่งขับห้องเครื่องเขาจะมาอยู่ด้านหน้าน้องอาย รุ่นเก่าจะอยู่ตรงคนขับข้าง
ค่ะ
รุ่นรุ่นใหม่ๆจะหน้ายาวออกมาห้องเครื่องจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูความสวยของเขา โครเมียมนะคะ กระจังหน้าของเขา น้องอาย ตัวนี้มันจะสูงกว่า Commuter ตัวเก่าค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นมันทั้งใหญ่
ค่ะ
ทั้งสูง ทั้งยาว ทั้งใหม่ ทั้งขาว
ค่ะ
โอ้โห ถูกใจลูกค้าหลายๆท่านเลยค่ะน้องอายค่ะอ่ะเป็นน้องอายซื้อไหมคะเนี่ย
ซื้อสิคะ
ซื้อเลยนะตัดสินใจอย่างไวเลยนะคะ
ค่ะ
กับราคาเพียงแค่
หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท
หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท โอ้โห นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กระจังหน้าอย่างนี้ดูไว้ดูไว้นะคะ ท่านใดที่มองดูใครที่ดูอยู่วันนี้นะคะหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้ สีขาว ในคลิปที่พี่ขวัญกับน้องไอ กำลังไลฟ์สดอยู่นี้นะคะ ให้พิเศษสิทธิมากมายเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สองจุดเจ็ดเก้า น้องอาย
หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
ป้ายแดงยังไม่ได้เลยน้องอายบอกพี่ขวัญป้ายแดงยังไม่ได้เลยนะคะโอ้โหมามาดูกันนะคะ โคมไฟของเขาค่ะน้องอายค่ะ
ค่ะ
มันจะใหญ่ กว้างยาวมันทำให้เหมือนพวกเอาผาดเวลไฟเลยเหมือนพวกเอาเอาผาดเวลไฟเลยส่องประกายออกไปเลยนะคะ ถือว่าใครที่เป็นแฟนคลับตัวใหม่เนี่ยไม่ผิดหวังน้องอาย
ค่ะ
นะคะแล้วก็จัดได้เยอะมากๆเลย แชทโทรศัพท์พี่ขวัญก็ดังสนั่น นะคะอ่ะมาต่อนะคะน้องอายมาทางนี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจะพาดูนะคะ ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะน้องอาย ถ้ารถมีเหลี่ยมมีชนมันจะอ้าเลยนะแต่ของเราสวยมาก
ค่ะ
ไม่มีตะเข็บอ้าเลยนะคะระหว่างช่องไฟนะคะถือว่าสวยจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นมิติของเขาเอ่ยนะคะหรือสีของเขาบอกว่าเนียนตาบางๆน้องอาย
ค่ะ
บางมากนะคะคันนี้หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท รู้น้องอายรู้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่
จัดได้เท่าไหร่คะพี่ขวัญ
หนึ่งล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เท่ากับจัดล้น
เยอะกว่า ค่ะ
จัดเต็มไม่ต้องใช้เงินเลยค่ะน้องอายค่ะนะคะมาดูมุมนี้กันนะคะตัวนี้นะคะน้องอายกระจกตัวนี้ก็จะเพิ่มมิติขึ้นมาเพิ่มมุมมองขึ้นมาคือไฟเลี้ยวอยู่กับตรงนี้เลย
ค่ะ
เวลาเลี้ยวก็จะเห็นได้ชัดเนาะคนจะเบียดเราจะอะไรจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวนะคะแล้วก็จะมีกระจกตัวเนี้ย ไว้มองมุมอับด้วยน้องอายขาถือว่าแจ๋วมากๆเลย อ่านะคะแล้วใครซื้อวันนี้รอคอยเลยนะคะหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเลขไมล์ หมื่นเก้า เลขไมล์หมื่นเก้านะคะลูกค้าท่านใดที่จ้องอยู่ท่านใดที่หาอยู่นะคะเดี๋ยวมาซูมดูกันอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาซูมดูภายในกันนิดนึงนะคะ ใหญ่มากน้องอาย
ค่ะ
สวยไหมคะ
เหมือนได้รถใหม่เลยค่ะ
สวยมาก มันได้รถใหม่เลยใช่ค่ะคุณขับคันนี้กลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยค่ะอือหือ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าขึ้นข้างในแล้ว กลิ่นป้ายแดงมันอยู่เลยขนาดพี่ขวัญปิดฝาปิดปิดมะปิดแมสนะ
ค่ะ
เปิดประตูเข้ามากลิ่นป้ายแดงยังอยู่อยู่เลยนะคะของเขาจะเป็นแอร์แบ็กเนี่ยค่ะ ลูกค้าขาแอร์แบ็กอยู่เหมือนเดิม basic ของโตโยต้านะคะแต่เขาเพิ่ม option ขึ้นมาคือเก๊ใส่ของ ใหญ่กว้างมากขึ้นนะคะเก๊ใส่ของใหญ่กว้างมากขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมุมมือมือจับเนี่ยมีสองทางนะน้องไอาย นี่ค่ะ มีจับตรงนี้แล้วก็มีจับตรงนี้อีกนะ
ค่ะ
มีจับสองจุดเลยนะมุมนี้ เวลาเรานั่งเอนใช่ไหม เรานั่งเอนก็จับตรงนี้ได้อีก เขามีมือมือจ่ายเยอะนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปุ่มแอร์ตัวนี้จะปรับอัตโนมัติคือจากข้างหน้าได้เลย ปกตินี้ต้องปรับเอง แต่ข้างหน้าคนขับสามารถปรับแอร์ได้เลยนะ ปรับแอร์ได้เลย สุดๆค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงาม อืม อันนี้เครื่องดีเซลนะ แต่สตาร์ทแล้วเงียบมาก สตาร์ทแล้วเงียบมากค่ะ น้องอายมาจับดูแอร์ ไม่อยากลง เย็นไหมคะ
ค่ะเย็นค่ะ
เย็นเจี๊ยบเลยนะคะน้องอาย เนี่ยค่ะ แล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะ ผู้หญิงขับได้ ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับได้นะคะสุขสะดวกสบายมากๆเลย แล้วมันกว้างมันยาวมันใหญ่มากๆลูกค้าค่ะ ดูแค่ชั้นแผงประตูเขาค่ะ ดู option ที่เขาออกมาสิคะ ถ้าอธิบายอธิบายวันหนึ่งไม่หมดนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะ soft ๆก่อน
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังพี่ขวัญจะพาเอาออกมาไลฟ์อีกน้องอาย นะ น้องอายมีอะไรจะบอกลูกค้าไหมคะ สวยๆอย่างนี้
<laughs> สวยๆอย่างนี้ก็
รีบจอง
ค่ะรีบจอง
รีบจองคุณถึงจะได้เป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ คัดรถมาแต่ละคันมีแต่รถสวยๆนะ
แล้วมาในราคาพิเศษด้วยค่ะ
ถูกมากน้องอายค่ะ นี่คือหลุดจากป้ายแดงมาเหลือหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท
ค่ะ
ถ้าคุณไปป้ายแดงนี่ล้านสามแสนนะคะล้านสามแสนนะคะ เนี่ยค่ะเบาะป้ายแดงเบาะ all new ใหม่ๆกิ๊บๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน เนี่ยค่ะ นี่คือเบาะ standard ป้ายแดงเขาเลยค่ะ นี่คือเบาะ standard ป้ายแดงเขาเลยดูทางขึ้น มือจับนะคะ เบาะนะคะหนึ่งสองสามสี่นี่คือเบาะ standard ออกจากป้ายแดงมาเลยสี่แถวนะคะ คุณราคาขึ้นไปดูเลยค่ะ ตากล้องคะซูมดูค่ะ เบาะใหม่มาก เบาะจากป้ายแดงมาเลยนะคะ หอมกิ๊บเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นบุหรี่ไม่มีกลิ่นอับแม้แต่นิดเดียวเลยน้องอาย อือหลังคานะคะ หลังคาก็สวยค่ะ ไม่มีไม่มีย่นไม่มีล้างก็บอกแล้วว่ามันหลุดป้ายแดงมา
สภาพก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน้องอาย สุดๆจริงๆเลยนะคะ option ของเขาอยู่เต็มจัดเต็มกันได้เลย เอางี้น้องอาย มันล้นๆไปอ่ะ ใครซื้อคันนี้เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ ม่านรอบคันค่ะลูกค้า เดี๋ยวติดผ้าม่านให้รอบคันเลย ขออนุญาต test แอร์นิดนึง แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะน้องอายค่ะ แอร์เย็นมากค่ะ แอร์เย็นมากค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะแล้วมีช่องทางเดินตามระบบขนส่งทุกอย่าง สื่อว่าสวยงามจริงๆไม่มีตำหนินะคะลูกค้าพี่ขวัญกำลังยืนเดินหาตำหนิช่วยลูกค้านะคะพี่ขวัญกำลังเดินหาตำหนิช่วยลูกค้านะคะ นี่แอร์เย็นทุกช่องนะคะพี่ขวัญทดลองแอร์ให้อยู่นะคะ ทดลองแอร์ให้อยู่นะคะ เอาให้แบบว่าจองกลางอากาศโอนกันได้เลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ แอร์หนึ่งสองสามสี่ แอร์สี่ช่องนะคะลูกค้าคือ จุดของใครจุดของมันก็คือจะไม่มีการแย่งแอร์กันว่างั้น แถวหน้าก็มีแถวของเขาแถวที่สองน้องอายก็มีช่องแอร์ของเขา
มีแอร์ทุกจุดค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะน้องอายไม่ต้องมาแย่งแอร์กันเลยนะคะแอร์ใครแอร์มันว่างั้น แล้วก็แถมผ้าม่านให้อีกรอบคัน แถมผ้าม่านให้อีกรอบคันนะคะตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังดู Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด นะคะ คือไอ้หน้ายาวหรือ All New นั่นเองประตูดูดด้วยนะคะลูกค้า นะคะ สวยงามนะคะ ประตูนะคะ นึกว่าประตูดูดนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาต่อนะคะ ยางใหม่นะคะ ยางโยโกฮาม่านี่เป็นยางที่รถตู้เขานิยมนะเป็นยางญี่ปุ่น
ทนทาน
ใช่ติดหนึบแล้วก็ยางใหม่ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนยางใหม่ใช้อันนี้ได้เลยนะคะใช้อันนี้ได้เลยสวยแอร์เย็นยาว
ค่ะ
ใหญ่คุ้มค่าค่ะลูกค้า ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยคันนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยคันนี้นะคะไฟเนี่ยค่ะแทบจะครึ่งตัวพี่ขวัญเลยนะคะ ไฟนะคะเท่ากับสองเท่าของ Commuter ตัวเก่า
ค่ะ
ยาวใหญ่สองเท่ากับมากกว่า Commuter ตัวเก่านะคะสองเท่าเลยนะคะ มาด้านหลังค่ะลูกค้า แต่ไม่ต้องอธิบายกันเยอะเลยนะ เพราะบอกแล้วว่ามันเหมือนหลุดป้ายแดงมาเลยอะ มันเหมือนหลุดป้ายแดงมาเลยข้างหลังอาจจะมืดนิดนึง นะคะ สวยงามค่ะ อันนี้คือพื้นข้างหลังนะโอ้โห แอร์เย็นออกมาข้างนอกเลยอันนี้คือที่ขันยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ตัวนั้นเครื่องมือค่ะลูกค้าเครื่องมือใหม่ๆเลยนะคะ สวยงามไม่มีตำหนินะคะพี่ขวัญช่วยดูอยู่ว่าพี่ขวัญดูให้หน่อยมีจูบท้ายมาไหมไม่มีนะคะไม่มีอ่ะดึงลงให้พี่ขวัญหน่อยนะคะ จะได้มองเห็นนะคะ พี่ขวัญเพื่อรถใหม่ๆแล้วมีบ้านท้ายโดนจูบมาไม่มีนะคะพี่ขวัญมองให้อยู่นะ เพราะว่ามันไม่มีการเก็บสีมานะคะเนี่ยสีบางๆเลยนะคะสีบางๆเลยนะคะ ไม่มีการโป๊ะสีมานะคะลูกค้าถือว่าสีบางๆสีสวยๆเลยเนี่ยค่ะ สีบางๆสีสวยๆเลยนะคะลูกค้า อ่ะ ไฟนะคะสองข้างไม่มีแตกค่ะมองด้านในก็ไม่มีร้าวไม่มีแมลงไม่มีอะไรอยู่ก็รถมันใหม่อ่ะก็ไม่รู้จะพูดอะไรใหม่จริงๆค่ะปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดแปด ออโต้ เลขไมล์หมื่นเก้า หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ใครอยากได้รีบจับรีบจองนะจ๊ะ ใครอยากได้รถแบบนี้รีบจับรีบจองที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้น วันนี้เลขด่วนนิดนึงเดี๋ยวพี่ขวัญจะเอามาออกไลฟ์สดให้อีกทีนึงนะคะ มามาต่อเลยค่ะลูกค้า มาดู ตะกล้องขึ้นไปซูมเลขซูมเกียร์ซูมเลขไมล์ให้พี่ขวัญหน่อยนะคะ แล้วก็นั่งให้เย็นๆเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะอยู่รถคันนี้นะคะบางคนบอกโอ้ยมันถูก สงสัยเป็นเกียร์ธรรมดาไม่ค่ะเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าโอ้ยมันถูกเลขไมล์เป็นแสนแน่เลยเลขไมล์หมื่นเก้าค่ะลูกค้าโอ้ยมันถูกมันเคยเปลี่ยนป้ายมาแน่เลย รถไม่ยังไม่จดทะเบียนเลยค่ะลูกค้ารถยังติดป้ายแดงอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้รุ่นนี้ใครที่ได้คันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะกับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะคะ อือหือสวยมากๆเลย ไม่ไม่ผิดหวังนะคะลูกค้าอือหือ รีบจับรีบจองกันได้เลยนะคะทุกอย่างไม่มีตำหนินะคะ ดูผ่านออนไลน์ได้เลยดูผ่าน YouTube ได้เลยดูผ่านไลฟ์สดได้เลยคุณลูกค้าสามารถตัดสินใจกลางอากาศได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญพาไปดูด้านหน้านะคะแอร์เย็นเจี๊ยบจริงๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบรบกวนซูมเข้ามาให้เห็นเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะบางทีบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเอาผาดนะคะรบกวนซูมจากมุมด้านข้างเข้ามาเลยนะคะ อันนี้คือ All New นะคะลูกค้ารถตู้หน้ายาวนะ ช่วยพี่ดึงไว้หน่อยลูก
ตรงไหนอะคะ
อ่าไม่เป็นไร พอแล้วจ้ะนี่ โอ้โห ห้องเครื่องใหม่กิ๊บใหม่ทุกสัดส่วนนะคะลูกค้า ห้องเครื่องใหม่ทุกสัดส่วนนะคะ พี่ขวัญบอกเลยใหม่ทุกสัดส่วนนะคะ ใหม่ทุกมุมนะคะอันนี้คือสตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะคะ เครื่องดีเซลปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดแปด ออโต้ค่ะลูกค้า คานเดิมไม่มีตำหนิเอาเรียกว่าคันนี้ไม่มีตำหนิเลย ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไม่มีตำหนิรีบๆเลยนะคะรีบๆเลย บอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆ สุดคุ้มจริงๆนะคะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นไม่ได้แพงเลยกับดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า กับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า มาร์คศูนย์อยู่ครบทุกจุด กิฟอยู่ครบทุกอัน อะไหล่อยู่ครบทุกอย่าง ไม่มีตำหนิยืนยันเลยค่ะ จากปากพี่ขวัญเลยไม่มีตำหนิคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาลงก่อนนะคะ เดี๋ยวภาพไม่สวย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะ เดี๋ยวพี่ปล่อยกัน น่าจะน่าจะดุดุนิดนึงนะคะ ตัวตัวนี้นะคะ All New นะคะ ตัวเก่าหน้ามันจะตัดแล้วนั่งอยู่บนห้องเครื่อง แต่ตัวเนี้ยห้องเครื่องจะย้ายมาด้านหน้า เพราะฉะนั้นคนขับก็จะมั่นใจตัวเองสูง คนขับก็จะ happy ค่อนข้างมาก และท่านใดที่บริษัทให้เปลี่ยนรถรีบนะคะ รีบจับรีบจองรถกับพี่ขวัญเลย ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หรือน้องอายโทรมาขอสายใครก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้าตัวแล้วก็ศูนย์ สาม
ค่ะ
น้องอายคะ
ค่ะ
บอกลูกค้าหน่อยที่นี่จัดไฟแนนซ์ยากไหม
ที่นี่จัดง่ายค่ะ สบายมาก ลูกค้าแบบไหนเราก็จัดให้ได้ค่ะ
ค่ะ อือหือนะคะ วันนี้นะคะฝากน้องอายไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทริปหน้ารับรองว่าน้องอายพูดไม่หยุดเลยนะคะ เพราะวันนี้เขาเรียกว่ามารอบค่ำ
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดรถสวยๆมาให้ดูอีก วันนี้นะคะพี่ขวัญฝากไว้ด้วยนะคะ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เกียร์ออโต้ เลขไมล์หมื่นเก้านะคะ เลขไมล์หมื่นเก้านะคะ ราคาเพียงแค่
หนึ่งล้านเก้าหมื่น
หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท จัดได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า น้องอาย
ค่ะ
วันนี้พี่ขวัญกับน้องอายต้องขอลาก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ